โอ้ย Good morning หิวข้าว หิวข้าว <laughs> ไข่เจียว ไข่เจียว เอามะเขือเทศมาบีบใส่พริกปลาร้าหน่อยนึงนะฮะ โอ้ย แมนบลาทีเนี่ย หิวข้าวแต่เช้าอ่ะ ว้ายเฮ็ดจังใดพี่น้อง <laughs> เอ้ย ตื่นมาหิวข้าว ตื่นแต่ดึก หิวข้าวเร็ว อืม หุงข้าวร้อนๆ ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแม่นบ่ล่ะ <laughs> อืม วันนี้จะส้มตำขนมจีนหน่อยว่างั้นกลางวัน ชวนลูกสาว อืมเอาไม่ แซ่บแต่เช้าเลยพี่น้องขาหิว <laughs>